ก็คือเรื่องของน้องลำดวน
อืม
คือถ้าเท้าความไปน้องลำดวนเนี่ยเป็นเคสที่ตอนนั้นเนี่ยคือบอกเลยว่าน่าตกใจแล้วก็แต่ไวรัลมากเพราะว่าเราเห็นถึงความน่ารักของการช่วยเหลือกันในสังคมนะ
ตกใจ
อืมหืม
น้องลำดวนโทรมาเล่าว่าถูกปู่แท้ๆลวนลามแล้วก็จนเจอแฟนเนี่ยทำร้ายอีกจนกลายเป็นโรคซึมเศร้า
อืม ครับ
แต่สุดท้ายตัดสินใจเปลี่ยนตัวเองเป็นสาวหล่อเพื่อปิดบังความอ่อนแอของตัวเอง
เหมือนตั้งกำแพงไว้เลยฉันไม่ใช่ผู้หญิงนะอย่ามาลวนลาม
อืมอืม อ่าอ่า
ถูกต้องแล้วก็หลังจากเกิดเหตุการณ์นี้เนี่ยก็มีพี่ที่เป็นอากาเซ่
ฉัน
อืม
ก็คือแฟนคลับของ GOT7 คือน้องเข้าไปอยู่ในกลุ่มแฟนคลับของ
ถูกต้อง
GOT7
ถูกต้อง
ครับ
ถือเป็นหนึ่งในอากาเซ่
นะฮะ
ครับ
แล้วก็เล่าเรื่องนี้ให้กับรุ่นพี่ที่เป็นอากาเซ่ฟัง
อืมอืมอืม
ก็มีรุ่นพี่คนนี้คอยช่วยเหลือ
นะ
ให้ที่อยู่ให้ เงินให้ข้าวให้อะไรเงี้ย
ให้กำลังใจด้วย
จนตอนนั้นก็เกิดเป็นกระแสไวรัลขึ้นนะคะแล้วก็มีแฮชแท็กนะคะส่งกำลังใจให้กับลำดวนมากมายด้วย
ครับ ครับ
แฮชแท็กก็ขึ้นว่าขอบคุณอากาเซ
อืม
่
เมื่อตอนที่หนูอายุ15ตอนม.3ค่ะ เป็นช่วงปิดเทอมหนูไปอยู่บ้านปู่
อืม
แล้วได้มีโอกาสได้อยู่กัน2คน แล้วปู่ลวนลามหนูค่ะ
โอ้ฮัลโหลค่ะลำดวน
อืม
ฮัลโหลค่ะ
ลำดวนเป็นยังไงบ้าง
สวัสดีค่ะ
<chuckles>
คือตอนนั้นที่ลำดวนบอกเราอะชีวิตกำลังยากลำบากเลยเหมือนเจอโควิดด้วยไม่มีงานทำด้วยใช่ไหม
เออ
ใช่ค่ะ
อืม
อัปเดตชีวิตหน่อยตอนนี้ชีวิตเป็นยังไงคะ
เป็นยังไงบ้างลำดวนเอ้ย
ตอนนี้สบายดีแล้วก็มีงานทำแล้วค่ะ ทำงานกับพี่สาว
อ๋อเหรอ
ที่ต่าง
งานเกี่ยวกับอะไรครับ
ตัดเย็บเสื้อผ้าของเด็กผู้หญิงอะค่ะ
อ๋อเหรอแล้วหลังจากที่ลำดวนโทรเข้ามาในวันนั้นเนี่ยเป็นยังไงบ้างช่วยเล่าเล่าย้อนให้หน่อยได้ไหมว่า
อ๋อ เกิดอะไรขึ้นบ้าง
มีคน
ชีวิตลำดวนเป็นไง
มาให้งานเยอะแยะเลยค่ะต้องขอบคุณจริงๆค่ะ แล้วก็ขอบคุณดีเจทั้ง3คนด้วย
อืมอืมอืม
ขอบคุณพี่เผือกมากๆที่เอาเรื่องราวของลำดวนเนี่ยไปบอกกล่าวให้ตาหนูได้ฟังได้รับรู้ค่ะ
อืม คือ
ตาหนูคือใคร
แบมแบมคือ
อ๋อ
ผมได้มีโอกาสไปทำรายการหนึ่งแล้วก็แบมแบมเป็นแขกรับเชิญ
ค่ะ
เราคุยกันสัมภาษณ์กันผ่านซูมแล้วก็ผมก็เลยเล่าเรื่องของลำดวนให้กับแบมแบมฟัง แล้วก็ให้แบมแบมเขาให้กำลังใจหน่อยอะไรเงี้ย
อ๋อ โอ้
อืม
ยน้ำตาจะไหลอ่ะ
ดีใจมากเลยค่ะ
โอ้ยฉันดีใจแทน
อืม
หนู
เธอ
พี่ก็ไม่รู้ว่าหนูจะได้ดูหรือเปล่าแต่ว่าก็หวังว่าจะได้เห็นอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าพี่มีโอกาสแล้วก็
หนูดูค่ะ
อ๋อ
อยากให้แบมแบมเขารู้ว่าเขาเป็นกำลังใจให้ใครสักคนอยู่อะไรเงี้ย
พอหนูดูแล้วหนูก็รู้สึกว่าตื้นตันแล้วก็ดีใจเหมือนฝันไปเลยค่ะต้องขอบคุณพี่เผือกมากเลยจริงๆค่ะ
อืม ยินดีครับยินดีครับ
เนาะมันเป็นแบบเหมือนสิ่งที่ทำเล็กๆแต่ว่ากำลังใจมันยิ่งใหญ่มากเลยเนาะสำหรับคนคนหนึ่ง
อืมอืมอืม ครับ
งั้นพี่ลูกกอล์ฟขอถามลำดวนนิดนึงได้ไหมครับแล้วตอนนี้สภาพจิตใจเป็นยังไงบ้างเอ่ย
อืม
ตอนนี้ไม่ค่อย มีเรื่องเศร้าแล้วก็ ไม่ค่อยได้ร้องไห้หรือว่าเศร้าเหมือนเมื่อก่อนแล้วอะค่ะ
อืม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 ดีจังดีจังแล้วก็อาการเป็นไงบ้างที่ป่วยอะไรเงี้ยทานยายังต้องทานยาอยู่ไหมครับ
อื ม
ตอนนี้ไม่ได้ไปหาหมอแต่ว่ายายังมีอยู่ก็เพราะว่ามีโควิดมาก่อน
อ
โอเคืโอเค
มอืม
อ่ะ ในวันนั้นเนี่ยลำดวนโทรมาเพื่อขอคำปรึกษาและกำลังใจแต่ในวันนี้พี่ว่าลำดวนแข็งแรงพอที่จะให้คำปรึกษา
อืม อืมอืม
แล้วก็ให้กำลังใจและอยากให้ลำดวนให้กำลังใจดีกว่าคนใครก็ตามที่ตอนนี้กำลังแบบสุขภาพจิตแบบแย่มากเลยหรือกำลังแบบผ่านอะไรที่มันเลวร้ายอยู่อะไรอย่างเงี้ยค่ะให้กำลังใจพวกเขาหน่อยค่ะ
อืมดี อืมอืม
ก็อยากจะบอกว่าในวันที่เราเจอเรื่องแย่ๆก็มักจะเจอเรื่องดีๆเสมออย่างหนูเคยเจอเรื่องแย่ๆมาแล้วก็จนเป็นโรคซึมเศร้าพอมาวันนึงเราก็เหมือนว่าฟ้าลิขิตให้มาเจอเรื่องดีๆก็คือ
อืม
GOT7 แล้วก็เพื่อนๆพี่ๆอากาเซ่ที่ดีต่อเรา
อืม
มันทำให้เรารู้สึกว่าอยากสู้แล้วก็ตอนนี้คือหายดีแล้วก็ถึงจะมีสถานการณ์โควิดตอนนี้แต่ว่าพวกเราก็ต้องดำเนินชีวิตต่อไปอย่าไปเศร้าอย่าไปยึดติดค่ะ
พุธทอล์คพุธโทรอย่าลืมโทรนะ